เป็นเงินแท้ค่ะผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะ สมัยยุคก่อนๆเลย เขาก็จะมีตั้งแต่รุ่นทวารวดีรุ่นสุโขทัยมาอยุธยาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแบบ มีเงินนะคะ เงินมาแลกเปลี่ยนซื้อสินค้ากันเป็น เงินที่เป็นเงินนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นเงินจากโลหะอื่น สมัยก่อนเงินคำว่าเงินนี่คือผลิตจากโลหะที่เงินนะคะ เงินหรือทองอะไรเงี้ยเลยนะคะ ไม่ใช่สมัยนี้เขาประยุกต์ไปเงินคำว่าเงินน่ะ แต่ที่ผลิตอ่ะไม่ใช่ละเป็นนิกเกิลเป็น ทองแดงเป็นโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นส่วนมากจะเป็นนิกเกิลเนาะ ทองแดงก็มีเนี่ยแหละค่ะ คำว่าเงินมาจากโลหะที่เราใช้กันนะคะ เป็นเครื่องประดับเป็น เนี่ยค่ะเป็นสิ่งของเป็นเหรียญเป็นเงินตราที่นำมาใช้กันนะคะ เงินแล้วก็มา ยุคสมัยเปลี่ยนไปเนาะก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย อันนี้พระบรมรูปมีพระบรมรูปเมื่อก่อนยังไม่มีพระบรมรูปนะคะ จะมี เหรียญ เมื่อก่อนเลยไม่มีเหรียญมีอันนี้จะเป็นเงินรางเงินรวงเงินยวงเงินอะไรก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็พอมา สากล ต่างชาติเขาเข้ามาในประเทศไทย เราก็มาประยุกต์นะ ให้เป็นสากลยิ่งขึ้นให้ รับกับประเทศอื่นนะเนาะแบบนี้ค่ะ ก็เป็นสากลก็เป็นเหรียญลักษณะรูปแบนๆเป็นเหรียญ เหรียญโบราณค่ะเหรียญต่างๆนะคะเหรียญตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันค่ะ สมัยโบราณก็จะเป็นลักษณะเหรียญแบบนี้ค่ะ เป็นก้อนนะคะ เงินไม่ใช่เป็นเหรียญไม่ใช่เป็นรูปเหรียญค่ะ อันนี้เป็นเงินเป็นโลหะที่ ใช้ซื้อของแลกเปลี่ยนสินค้าได้นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ แล้วต่อมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มาประยุกต์เป็นเหรียญลักษณะเป็นเหรียญเหรียญประมาณนี้นะคะ อันนี้รัชกาลที่5รัชกาลที่4รัชกาลที่6รัชกาลที่6รัชกาลที่7รัชกาลที่8ดูอันนี้แล้วกันรัชกาลที่8รัชกาลที่8นะแล้วก็รัชกาลที่9ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเอา มาคุยสู่กันฟังมาเล่าสู่กันฟังตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน สมัยโบราณนะคะ ของไทยเขาใช้เงินอะไรที่หลายคนก็คงจะรู้เนาะเป็นเบี้ยหอยเป็นต่อมาก็เป็นโลหะที่ มีค่า แต่ละท้องถิ่น แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ที่เป็นสากลจริงๆก็จะเป็นเงิน เนื้อเงินนี่คือสากลละ เมื่อก่อนเขา บางที่เขาจะทำเป็นเงินแล้วก็ยาวๆนะคะ แล้วก็ใช้หักซื้อของ ใช้หักซื้อของตาม น้ำหนัก อัตราส่วนเขาจะใช้เป็นช่างค่ะเป็นน้ำหนักอย่าง1 บาทก็คือ15 กรัมนะคะคำว่าบาทก็หมายถึง15 กรัม15 กรัมคือ1 บาทนะคะเนื้อเงิน